เคยมีคนถามติ๊กนะคะว่าถ้าเราใส่ขาเบรสแล้วก็เดินกับ walking frame แบบนี้สามารถเดินออกไปใช้ชีวิตข้างนอกแทนการนั่งรถเข็นได้ไหม
จะ
จะบอกว่าทำไม่ได้นะคะพี่ๆ ไม่ได้เด็ดขาดเลยค่ะ มันอันตรายมากใส่เดินออกกำลังกายคนเดียวแบบนี้ค่ะ
แค่
นักกายภาพยังไม่ค่อยจะแนะนำเลยถ้ามันล้มขึ้นมานะคะ
เพราะ
คือมันล้มตึ้งไปเลยทั้งตัว
อันเนี้ย
แค่จะกลับหลังหันนะคะ ก็ใช้เวลาไปแล้ว สาม วันอะล้อเล่นและติ๊กอะค่ะไม่ได้อ่อนแรงแค่เฉพาะที่ขานะคะ คือมันเป็นตั้งแต่เอวลงไปเลย ถ้าไม่มีเจ้าสี่ขาตัวนี้นะคะ ก็จะไม่สามารถยกขาขึ้นได้ balance ก็ไม่ค่อยจะดีนะ
แล้วเลย
แค่ลองปล่อยมือนิดเดียวก็คือแบบจะล้มแหละข้างนอกนะคะ
แถม
มีทั้งขึ้นเนินลงเนินทางขรุขระก็คือบ่ได้เลย
เวลา
ลงเนินก็น่าจะไปตามแรงโน้มถ่วงนะคะ ก็น่าจะคว่ำได้ ขาเบรสก็เลยเอาไว้สำหรับการออกกำลังกายเท่านั้นค่ะเพื่อให้ร่างกายเรามันได้อยู่ในท่ายืนบ้าง
ค่ะ
ให้เลือดได้ไหลเวียนนะคะ ข้อไม่ติดเนี่ยได้เตะขาตึงตึงตึงแต่จะบอกว่าแค่สิบครั้งก็เหนื่อยมาก และนึกสภาพถ้าต้องเดินออกไปหน้าปากซอย
มาก
คือเมื่อไหร่จะถึงอะที่เราจะทรงตัวให้มั่นนะคะ
กว่า
แล้วก็ยก walker ออกไปหนึ่ง step แล้วค่อยก้าวขาตามนะคะ ซ้ายทีขวาทีแล้วก็ทรงตัวอยู่งั้นบอกเลยค่ะว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะโอเคสำหรับวันนี้
บอก
Thisistikky ก็เดินเดินยืนยืนได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะที่พากย์เสียงอยู่ตอนนี้ก็คือยืนพากย์เสียงอยู่นะขาแข็งไปหมดแล้วว่าโอเคไปอาบน้ำนอนดีกว่าฝันดีค่ะบ๊ายบาย
ค่ะ